ทาเซรั่มคู่กับการใช้มือใช้กัวซานะคะ รับรองวิธีนี้ได้ผลแน่นอนนะคะ ขูดไปเลยนะคะ บางคนจะมีผังผืดบริเวณนี้เราก็ขูดบริเวณนี้นะคะ หลังจากที่เราขูดผังผืดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้ด้ามตรงนี้นะคะ ของกัวซานะคะ ลูดค่ะ ลูด ลูดลง ลูดก้อนไขมันที่เปลือกตา บางคนจะมีเปลือกตาหนาๆบวมๆนะคะ เราจะใช้วิธีการลูด ลูดก้อนนะคะ ลูดแบบนี้นะคะ ลูดออกไปทิ้งนะคะ ทิ้งที่บริเวณหางตานะคะ เนี่ยเวลาเราขูดไปจะรู้สึกเลยว่าก้อนผังผืดมันจะดังกรึกกรึกกรึกเลยนะคะ บริเวณนี้ค่ะ ให้เรารีดไปนะคะ ก็จะทำให้เปลือกตาเรายุบบวมด้วยนะคะ รีดจนกว่าเราจะรู้สึกว่าก้อนน่ะเขาสลายออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ บางคนจะมีเยอะนะ มีก้อนบริเวณนี้เยอะนะคะ เรารีดออกนะคะ รีด ตอนที่โปรจิ๊บรีดเนี่ยมันจะดังกึกกึกกึกตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รีดบริเวณนี้นะคะ หลังจากที่เราสลายผังผืดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใช้มือเรานะคะ ดึงนะคะ ดึงยกหางตาหางคิ้วขึ้นนะคะ เราก็หยดเซรั่มลงไป พร้อมกับตัว Eye Cream Eye Gel นะคะ สูตรช่วยยกกระชับด้วยนะคะ ทั้งสองสูตรนะคะ ที่ร้านโปรจิ๊บจะใช้ลักษณะนี้นะคะ เริ่มไล่ตั้งแต่ใต้ตาขึ้นมาเลยนะคะ ไล่รีดขึ้นมานะคะ คลึงยกนะคะ คลึงยกนะคะ ก้อนเขาจะค่อยๆเล็กลงนะคะ ก้อนไขมันที่ตาค่ะ จะค่อยๆเล็กลงนะ มันกดลงไปมันจะดังกึกกึกกึกเลยนะคะ เสร็จแล้วเรายกดันขึ้นค่ะ ยกดันขึ้นมาเลยนะคะ ดันขึ้นมา หัวคิ้ว ไล่มาจนถึงหางคิ้วนะคะ จะทำให้หางตาหางคิ้วคุณยกนะคะ ท่านี้นะคะ วิธีการนวดแบบธรรมชาติบำบัดนะคะ เป็นวิธีการนวดยกกระชับปรับรูปหน้านะคะ เสร็จแล้วเราใช้หัวนิ้วโป้งเรานะคะ ดันเฉียงขึ้น 45 องศาตามแนวลายกล้ามเนื้อนะคะ